ใครอยากได้คอนโดย่านลาดพร้าวมาที่นี่เลยจ้า ที่นี่เป็นโครงการใหม่นะคะ อยู่ที่ถนนลาดพร้าว สี่สิบแปด ค่ะ เข้าซอยไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ ในซอยนี้นะคะ ของกินหาง่ายค่ะ ร้านอาหารทั้งซอยเลย แถมยังเดินทางไปสถานีรถไฟฟ้าก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีภาวนาหรือโชคชัยสี่ค่ะ ในห้องนะคะจะเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นกั้นโซนเปียกโซนแห้ง ส่วนห้องนอนนะคะ ก็จะแบ่งสัดส่วนกับห้องครัวอย่างชัดเจนเลยค่ะ มีประตูกระจกเลื่อนปิดได้นะคะ ที่นี่นะคะ ลูกค้าจะได้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็น built-in ตามในคลิปเลยค่ะ ถึงจะเป็นห้องเล็กๆนะคะ แต่ก็แบ่งสัดส่วนมาอย่างดีแล้วค่ะ แถมตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ยังเป็นแบบ built-in มีเหมือนมินิ walk-in closet เล็กๆด้วยนะคะ ตรงระเบียงก็สามารถตากผ้าวางเครื่องซักผ้าได้ค่ะ ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยจริงๆค่ะ ทุกอย่างที่ลูกค้าจะได้จะได้ตามคลิปนี้หมดเลยนะคะ ประตูห้องน้ำเข้าได้ สอง ทางค่ะ เข้าจากในโซนของครัวแล้วก็ฝั่งตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่นี่เรามีผ่อนตรงแค่ห้องเดียวนะคะ ราคา สองจุดหก ล้านผ่อน หมื่นเก้าพันหกร้อย ค่ะ ถ้าลูกค้าสงสัยว่าทำไมผ่อนสูงจังเนื่องจากทางเจ้าของอะค่ะมีอายุเยอะ เลยทำให้ระยะเวลาในการผ่อนจะสั้นค่ะ ค่างวดก็เลยจะสูงค่ะ แต่ข้อดีของระยะผ่อนสั้นก็คือทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงค่ะ ก็คล้ายๆกับการที่เราโปะค่างวดเข้าไปเลยค่ะ จะทำให้เราปิดหนี้ได้ไวขึ้นค่ะ ใครสนใจนัดดูห้องกดลิงก์จากหน้าไบโอได้เลยค่ะ